ต่อต้านเลย คุณบอกก่อนทำไมต้องทำจริงไหม ผมไปอบรมโอดีให้บริษัท มีคนตั้งแต่จบใหม่ยันคนแก่หกสิบหรือเกษียณแล้วยังทำงานอยู่ เอาเริ่มต้นนะครับ เราจะมาหล่อหลอม พวกเราให้เป็นหนึ่งเดียวกันนะเราอาจจะเคยมีความขัดแย้งเคยโต้แย้งเคยทะเลาะเคยไม่เข้าใจด้วยความ ต่างวัยต่างเพศต่างการศึกษาหรือต่างฐานะต่างตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่ วันนี้เราอยู่องค์กรเดียวกัน เราจะทำให้พวกเรารักกันสามัคคีกันเป็นหนึ่งเดียวกัน กิจกรรมที่จะทำต่อไปนี้เป็นเป็นกิจกรรมที่เขาเรียกว่า ละลายพฤติกรรมอ่า ขอความร่วมมือพวกเราทุกคนน้อยมันอาจจะต้องฝืนบ้าง ต้องอึดอัดบ้างอะไรบ้างทำเถอะครับ แล้วจะรู้ว่ามันดี อ่าพร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมแต่ก่อนผมระวังขนาดนี้เลยนะ พอพร้อมแล้วก็ขอให้ทุกคนลดอายุนะครับ เหลือสิบแปดเท่ากันหมด เด็กสิบแปดจะมีชีวิตชีวากล้าแสดงออก เราจะเล่นเกมกัน ใครทำผิดเพื่อให้สนุกตื่นเต้น เต้นนกกระเด้าดิน กลัวไหมทีเนี้ย เขาจะร่วมกิจกรรมแหลกลาแล้วก็กลัวเต้นนกกระเด้าดิน อาจารย์ต้องเต้นให้ดูแน่นอนผมเต้นให้ดู สมัยก่อนผมก็อาย ทีนี้ไปไปกระบี่ครับ เขาให้ตั๋วเครื่องบินแค่สองใบผมเลยต้องเต้นเอง ฝืนเต้นอยู่พักเต้นมาเฮ้ยดีเว้ยหลังจากนั้นเต้นเองเลย <laughs> ผมทำมาหมดแล้วนะครับ เหตุผลเห็นไหมเขาจะให้ความร่วมมืออันนี้ผมดูตัวอย่างวิทยากรที่ล้มเหลว ผมไปเรียนการพูดต่อหน้าชุมชนผมอยากรู้ว่าเขาสอนอย่างไง นะ จะเปิดสถาบันแล้วเมื่อปีสี่เจ็ดผมก็เลยลองมาเรียน ไม่บอกกันแล้วกันสถาบันอะไรมีคนเรียนสิบสองคนในห้องเรียนอยู่ที่ เมืองทองธานีนะ สามวันสองคืน วิทยากรวันที่สามเข้ามานั่งรอแล้วนั่งรอ นั่งรอคนเรียน ผมอยากจะพูดแย่แล้วขับรถมาจากชลบุรี เข้ามาถึงปุ๊บ เล่นเกมเลยครับ อ๋อเนี่ยเข้ามาถึงแนะนำตัวเองก่อนแนะนำตัวเองก็แบบว่า โอ้อวดอ่ะนึกภาพไหม โอ้อวดตัวเอง ชื่นชมตัวเองยกย่องตัวเองว่าเลิกบุหรี่ให้แม่ได้แล้วก็ พอเบรก มันมีด็อกเตอร์มาเรียนด้วยนะมีผู้อำนวยการวิไล อะไรสักอย่างมาเรียนด้วยคือเขาเขาใหญ่อ่ะ เขาไม่ชอบอ่ะไม่ชอบวิทยากรคนเนี้ย มาพูดอะไรยาวเหยียดอะไรอะไรอ้าวเห็นไหมลบอะไรไหม พอเข้ามาอ้าวเล่นเกมกันฮึบจำฮึบฮึบจำเดินหนีออกไปเลยสองคน ฉันอายุเท่าไหร่แล้วมันจะมาอึดจำอึดจำ เคยเล่นพายเรือมาแล้วเพื่ออะไร มึงบอกก่อนได้ไหม แล้วเชื่อไหมผมเป็นประธานรุ่น เขาเลือกผมเป็นประธานรุ่นทั้งที่ผมไม่อยากเป็น นี่เมื่อปีสี่เจ็ดนะ แล้วคนที่มาเรียนใหญ่ๆเท่านั้นนะครับเพราะมันแพง จากธนาคารออมสินจากอะไรควักตังค์กันมา ผมไปกล่อมสองคนน่ะ นะมันอีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะเลิกแล้ว มันตอนบ่ายของวันสุดท้ายแล้ว เขาเขาคงไม่ได้คิดอะไรหรอกเพียงแต่ว่าเขาอาจจะ จิตวิทยาไม่ดีไม่เข้าใจ ผู้ใหญ่ ผมกล่อมจนเขาเข้ามานั่งด้วยเรียนด้วยพอจบแล้วก็ขอบคุณผมเขาเขียนแบบ คุณสุกิจเป็นผู้นำจริงๆเลยนะ นะครับเพราะฉะนั้นเห็นเห็นอะไรไหมเห็นความล้มเหลวไหม ถ้าไม่ถ้าไม่มีตัว why เนี่ย ถ้าเขาทำอะไรแปลกๆอ่ะมันต้องทำไมจริงไหมอ่า ผมไปบรรยายเรื่อง การ ความ